เรื่องเล่าจากในตำนานโดยมองโลกมองไทย By ธีระภัทร์ผู้สำเร็จในชีวิต ผู้สำเร็จในกิจกรรมกิจการ ผู้สำเร็จในองค์กร ผู้มั่งคั่ง นักปราชญ์นักปรัชญาต่างๆ เขาจะมีคติสั้นๆ ง่าย ๆ ว่า ทุกเส้นทางในชีวิตมักจะเจอปัญหา ถ้าในชีวิตไม่มีอุปสรรค เราจะสร้างตำนานได้อย่างไร แน่นอนนะครับ อุปสรรคที่เข้ามาความล้มเหลวที่เกิดขึ้น นั่นคือบทเรียนทำให้เราเรียนรู้บทเรียนต่อไปทำให้เราเองไม่พลาดที่จะเดินซ้ำความล้มเหลวแบบเดิมๆและความล้มเหลวต่างๆที่เกิดขึ้น มันจะต่อยอดทำให้เราเกิดโรคใหม่ เกิดกิจกรรมใหม่ทำให้เกิดเรื่องเล่ามากมาย อย่างที่หลายๆ คนจดจำเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยม และเรื่องเล่าต่างๆเนี่ยครับที่เขาบอกว่าเป็นตำนานในแต่ละบุคคลในแต่ละตัวคนจะมีตำนานในเรื่องราวต่างๆ ที่ไม่เหมือนกัน และตำนานพวกนี้ครับ คือสินทรัพย์ที่ติดตัวเราไปตลอด เพราะฉะนั้น อุปสรรค ความผิดพลาด ความล้มเหลว ยิ่งเกิดขึ้น ยิ่งดี แสดงว่าเราเป็นผู้ที่เผชิญโลกกว้าง และเราเป็นผู้ที่ทำงานกับมันอย่างจริงจัง ถ้าเราไม่ผิดพลาดเลย เราไม่มีอุปสรรคเลย ความสำเร็จมันก็คงจะมาไม่ถึงเราแน่นอน จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ